ปีกไก่น้ำปลาของเราตอนนี้คือถ้าเราทำเสร็จแล้วสามารถฟิตไว้แล้วสามารถนำมาทอดทานได้เลย6 ปีกก็คือประมาณ50 บาท 50 บาทสามารถทานได้3คน ตกแล้วคนประมาณ10 กว่าบาท น่าจะรับประทานได้ดีนะครับในช่วงโควิดตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับกลุ่มพัฒนาชุมชนได้มีการทำโครงการสัมมาชีพของตำบลบ้านโพหมู่ 4นะครับ ผมในฐานะ กำนันพื้นที่นะครับก็มาขอเป็นวิทยากรให้กับชาวบ้านประชาชนในหมู่นะครับ สิ่งที่จะทำคือปีกไก่น้ำปลานะครับเพราะฉะนั้นคือวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากปีกไก่นะครับคือเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนเราพร้อมกับ เครื่องปรุงนะครับต่างๆ เพราะฉะนั้นยุคนี้ยุคโควิดนะครับก็เลยจะต้องมีการทำอาหารที่สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับไว้ทานได้ตลอดนะครับดังนั้นคือปีกไก่เนี่ยนะครับ ปีกไก่น้ำปลาของเราตอนนี้คือถ้าเราทำเสร็จแล้วสามารถฟิตไว้แล้วสามารถนำมาทอดทานได้เลย นะครับแล้วราคาผมคิดว่าก็ไม่น่าแพงมากเพราะว่า1ถุงเนี่ยจะมีทั้งหมด6 ปี นะครับ6 ปีก็คือประมาณ50 บาท 50 บาทสามารถทานได้3คนตกแล้วคนประมาณ10 กว่าบาท นะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นอาหารที่สามารถทานได้ง่ายและสามารถนำมาทอดทานได้เลยในยุคนี้นะครับก็เลยประชาชนเลยคิดค้นขึ้นมาว่าให้ทำปีกไก่ นะครับน้ำปลานะครับขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาปีกไก่มาล้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเอามาสับเอาท่อนของ น่องปีกตรงด้านบนนะครับให้เหลือแค่ ปีกนะครับปีกกลางกับปีกปลายนะครับตัวนี้สับออกนะครับก็ทำเป็น2ชุดนะครับในการแพ็กเกจนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการแพ็กเกจต่อไปเมื่อผสมเสร็จแล้วหมักเสร็จแล้ว นะครับในส่วนตรงนี้นั้นปีกไก่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่อนนี้คือ1ส่วนนี่คือ1ส่วนนะครับในการทำนะครับแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะผสมกับสูตรของเราเองนะครับสูตรหมู่บ้าน สูตรกำนันเต้ครับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรหนึ่งที่เราทำน่าจะรับประทานได้ดีนะครับในช่วงโควิดตอนนี้นะ
กัดแล้วห้ามวางนะ
ไหนกรอบไหม
เค็มไหมพ่อกำลังดีนะ
ถามว่ามันสำเร็จไหมไข่เค็มนะคะต้มน้ำก็จะมีไข่ มีเกลือมีน้ำแล้วก็มีโหลเพื่อที่จะใส่ เกลือ1ส่วนน้ำจะ4ส่วนเราล้างไข่เสร็จเราก็ใส่อย่างนี้ เพื่อที่จะเอาน้ำใส่ หลังจากต้มน้ำกับเกลือเสร็จ เย็น น้ำต้องเย็นนะคะ แล้วก็เทใส่ไปในนี้ ออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าดองไป7วัน จะเป็นไข่ดาว แต่20วันต้องเป็นไข่เค็ม แต่ถ้าใครชอบไข่เปลือกนอกไข่ขาวเค็มไข่แดงที่มันเยิ้มๆก็จะต้อง 25-30 วัน